เลยนะครับ องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคครับเพื่อที่จะไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบอุทกภัยในโอกาสนี้นะครับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายนุรักษ์มาประณีตครับองคมนตรี ร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภค รวม 2,000 ถุงนะครับมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัด ในอำเภอที่ประสบอุทกภัย และประชาชนที่ประสบอุทกภัยครับบรรยากาศที่ไปมอบนะครับก็ไปกันที่หอประชุมอำเภอสวรรคโลก เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น และก็เป็นขวัญกำลังใจ โดยก่อนเริ่มพิธีนะครับองคมนตรีก็ได้มีการประชุมติดตามการแก้ไขสถานการณ์ การเกิดอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยเพื่อติดตามมาตรการช่วยเหลือราษฎร และก็ให้ราษฎรสามารถกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติโดยเร็วครับ
จากนั้นองคมนตรีลงพื้นที่มอบสิ่งของพระราชทานให้กับประชาชนในพื้นที่หมู่ที่ 3 ตำบลท่าทอง อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัยจำนวน 3 ชุด สำหรับจังหวัดสุโขทัยก็มีราษฎรได้รับความเดือดร้อนจำนวน 2,000 ครัวเรือน มีการแจกจ่ายถุงยังชีพบางส่วนไปแล้วโดยกาชาดจังหวัดสุโขทัย องค์กรการกุศลและภาคเอกชน โดยวันนี้เองครับจังหวัดสุโขทัยก็ได้นำผู้ประสบอุทกภัยเข้ารับสิ่งของพระราชทาน ประกอบด้วยราษฎรในพื้นที่อำเภอสวรรคโลกจำนวน 1,285 ครัวเรือน อำเภอศรีสำโรงจำนวน 415 ครัวเรือน และอำเภอเมืองสุโขทัยจำนวน 300 ครัวเรือนครับ
ใช่